ท่านภิกษุสมณเณรทั้งหลาย และบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ก็มาฟังเรื่องบารมีกันต่อไป ก็คงเป็นศีลบารมี วันก่อนพูดมาได้หน่อยเดียวเวลาหมดเฉพาะเรื่องศีล มัวไปเล่าเรื่องของท่านสิริมาเพลินไป แต่ความจริงการปฏิบัติศีลนี่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ถ้าเรามีทานบารมีดีแล้ว ทานบารมีก็เป็นปัจจัยโยงให้ศีลเกิด ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า คนที่จะให้ทานได้นั้น ก็ได้บอกไว้แล้วว่าต้องมีพรหมวิหารสี่ ความจริงพรหมวิหารสี่นี่เลี้ยงทั้งศีลเลี้ยงทั้งสมาธิเลี้ยงทั้งปัญญา และก็ช่วยกันในการให้ทานกองการกุศล คนที่มีพรหมวิหารสี่อย่างเดียว และก็มั่นคงในพรหมวิหารสี่ ทุกอย่างจะมีหมด ทานบารมีก็เต็ม ศีลบารมีก็เต็ม เนกขมะบารมีก็เต็มปัญญาบารมีก็เต็ม เต็มเพราะอะไรเพราะว่าคนที่มีพรหมวิหารสี่มีอารมณ์จิตเยือกเย็น พรหมวิหารสี่เขาพูดไว้หน่อยหนึ่งนะ เพราะว่าบางท่านไม่ได้เคยฟังจะชงนพรหมวิหารสี่ก็คือหนึ่งมีความรัก รักในคนรักในสัตว์เสมอด้วยตัวเรา ในการที่สองสงสาร เห็นคนและสัตว์มีความสงสารเหมือนกับสงสารตัวเราเอง ข้อที่สามมีจิตอ่อนโยนไม่อิจฉาริษยาใคร เห็นใครได้ดีพลอยยินดีด้วยและปฏิบัติความดีตามเขา ข้อที่สี่เห็นใครเพลียงพล้ำมีความทุกข์ไม่ซ้ำเติม จิตพร้อมจะช่วยเสมอถ้ามีโอกาส นี่ลักษณะของพรหมวิหารสี่มีสี่อย่างแบบนี้ ได้บอกมาแล้วว่าคนที่จะให้ทานได้ต้องมีพรหมวิหารสี่ เมื่อพรหมวิหารสี่มีแล้วศีลก็มีได้ เพราะเมตตาความรักก็มีกรุณาความสงสารก็มี จิตอ่อนโยนก็มีอุเบกขาวางเฉยก็มี เฉยเพราะอะไรอย่างสัตว์เดินมา พอที่จะฆ่าได้เราก็ไม่ฆ่าปล่อยไป จัดเป็นอภัยทาน เห็นของพอที่จะขโมยได้เราก็ไม่ขโมยอุเบกขาก็เฉย เห็นคนที่น่ารักพอที่จะยื้อแย่งความรักเขาได้เราก็ไม่ทำเฉย คนพอที่โกหกได้เราก็ไม่โกหกเฉย หรือว่าดื่มสุราเมรัย มันล่ออยู่ข้างๆหน้าเราก็ไม่ดื่มเฉยอย่างนี้ก็ได้ หรือมีความรักที่อย่างหนึ่งฆ่าเขาไม่ได้ทรมานไม่ได้มีความรักที่อย่างหนึ่งคดโกงเขาไม่ได้ขโมยเขาก็ไม่ได้ มันทำไม่ได้ มีความรักที่อย่างหนึ่งแย่งความรักเขาก็ไม่ได้ มีความรักที่อย่างหนึ่งก็โกหกมดเท็จก็ไม่ได้โอ้โหคนรักกันจะโกหกกันยังไง นี่ลักษณะของคนที่มีพรหมวิหารสี่ดีอย่างนี้ ฉะนั้นการรักษาศีล ก็เป็นการรักษาไม่ยาก ถ้ามีพรหมวิหารสี่และศีลไม่ยากเลยอยู่กับอยู่กับตัวแน่นอน ดังนั้นในวันก่อนๆก็บอกว่าทุกคน ให้ระวังอบายภูมิคือหนึ่งคิดว่าชีวิตจะต้องตายไว้เสมอ แล้วก็ไม่คิดว่าชีวิตจะตายวันพรุ่งนี้ ขอให้คิดว่าอาจจะตายวันนี้ก็ได้ ยึดพระไตรสรณาคมคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่ยอมรับนับถือ ปฏิบัติตามคำแนะนำของท่าน แล้วก็มีศีลบริสุทธิ์ จิตตั้งหวังไว้ซึ่งนิพพาน อันนี้การอบายภูมิได้แน่อย่าลืมนะครับ แต่ศีลนี่ก็มีความจำเป็นต้องรักษาตามแบบฉบับของตัวเองเป็นพระต้องรักษาศีลพระเป็นเณรต้องรักษาศีลเณรเป็นญาติโยมพุทธบริษัททรงศีลห้าบริสุทธิ์ เท่านี้แน่นอนแต่ว่าถ้าขาดกำหนดสิบ แย่เหมือนกัน อย่างท่านสิริมาเนี่ยขาดกรรมบทสิบ ความจริงท่านก็เป็นคนใจบุญสุนทานแต่ปากเสียไปหน่อย ถือตัวว่าเป็นลูกเศรษฐีแล้วมั้ง เลยต้องลงนรกก็เป็นหญิงแพทย์สยา ฉะนั้นทุกคนถ้าหากให้ทานได้ก็รักษาศีลได้ เอาเฉพาะศีลห้าคือญาติโยมมีเวลาศึกษาน้อยศีลห้าก็มีห้าสิกขาบทตามที่ทราบแล้ว หนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่พูดผิดในกาม สี่ไม่พูดมุสาวาทห้าไม่ดื่มสุราเมรัย และศีลห้ารายการดียังไง บางคนบอกว่าถ้ารักษาศีลกันหมดโลกจะจน แต่ว่าเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลาย และญาติโยมที่กำลังนั่งฟังวันนี้แย่คอ มันแย่จริงๆที่กำลังนั่งฟังเบิ่งทราบว่าผลของการรักษาศีลห้าเป็นอย่างนี้แต่พระเณรรักษาศีลห้าไม่ได้นะ ต้องรักษาตามศีลของตน ศีลห้าข้อที่หนึ่ง ถ้าเราเป็นคนมีเมตตาปราณี จิตใจไม่โหดร้าย เราก็จะมีความสุข ยิ้มแย้มแจ่มใสก็ทุกคนเสมอเมตตาปราณีเขา ช่วยงานเขาเกื้อกูลเขาไปเห็นหน้าใครก็ยกมือไหว้แล้วก็ยิ้มให้ อย่างนี้จิตใจก็สดชื่น ถ้าคนทั้งโลกดีเหมือนกันหมดอย่างนี้โลกจะมีความร่ำรวย ก็จะเห็นว่า หนึ่งไม่ต้องเตรียมการสงคราม ของที่ใช้ในสงครามมีอะไรบ้างเงินทองทุ่มเทกันไป โดยอิรักอิหร่านเพียงแค่รบกันแค่เจ็ดวันหมดเงินไปตั้งแสนล้าน ถ้าหากว่าเราไม่ต้องรบกันก็ไม่ไม่ไม่ต้องหมดสิ้นเปลืองเงินแบบนั้น แล้วก็ไม่ถ้าไม่มีการรบราฆ่าฟันกันเลยอาวุธสงครามก็ไม่ต้องเตรียม ทหารก็ไม่ต้องมีตำรวจก็ไม่ต้องมี ไม่ต้องมีอะไรทั้งหมดต่างคนต่างอยู่กันแบบสบายๆเพราะไม่มีใครรบกวนกัน ก็ลองคิดดูว่าไอ้ทรัพย์สินที่ต้องซื้อ อาวุธยุทโธปกรณ์หาการป้องกันเนี่ยมันก็ไม่ต้องจ่ายไปเงินจะเหลือชาติปีกับชาติปีละเท่าไหร่ ดูว่างบประมาณ เกี่ยวกับคนใจร้ายเนี่ยปีเสียเท่าไหร่หนึ่งเพื่อป้องกันป้องกันต้องการการการลดราค่าฟัน การยึดประเทศต้องใช้งบประมาณทหารปีละเท่าไหร่ และคนโหดร้ายก็ยังมีอยู่อีกต้องสร้างเรือนจำราคาสร้างเรือนจำเรือนละเท่าไหร่ และเจ้าหน้าที่ในเรือนจำต้องจ่ายเงินเดือนเดือนละเท่าไหร่ แล้วก็อาหารของนักโทษต้องจ่ายวันละเท่าไหร่ แล้วก็ต้องไปจ้างพิพากษา อัยการต้องมีทนายต้องมีเจ้าหน้าที่ต่างๆก็ต้องใช้งบประมาณสิ้นเปลือง ต้องมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่อำเภอเจ้าหน้าที่จังหวัดเป็นการควบคุม งบประมาณส่วนนี้ทั้งหมดปีมหาศาล เราต้องใช้เพื่อป้องกันกันคนใจร้าย หาว่าคนเราใจดีทุกคน ก็ไม่ต้องใช้เงินงบนี้ทุกคนจะมีความสุข ทุกคนจะนอนตาหลับ อันนี้ประโยชน์ในปัจจุบัน สำหรับประโยชน์ในสัมปรายภพบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ทุกคนที่นั่งฟังอยู่นี่ได้มโนมยิทธิแล้วทุกคน ทุกคนเคยไปนรกมาแล้วเคยไปเห็นสวรรค์มาแล้วเคยไปเห็นพรหมโลกมาแล้ว แล้วรู้จักอารมณ์ของพระนิพพานแล้ว และครูเขาสอนปุพเพนิวาสานุติญาณคือระลึกชาติก็ทำได้แล้ว อาตีตังสญาณเหตุการณ์ในอดีตครูก็สอน อนาคตังสญาณเหตุการณ์ข้างหน้า ครูก็สอนต่างคนต่างรู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนใจร้ายที่ลงนรก เพราะขาดศีลห้าข้อที่หนึ่ง เพราะขาดศีลห้าข้อที่หนึ่งก็ทุกคนก็เห็นแล้ว ว่าลงนรกกันเป็นแถวมีความกระทุกทุกขเวทนาขนาดไหน นี่คนที่ไม่ละเมิดศีลตายไปแล้วมีผลอย่างนี้ จากนรกมาเป็นเปรตจากเปรตเป็นสุรกายจากสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน จากสัตว์เดรัจฉานมาเป็นคนอายุสั้นพลันตายบ้างโรคมากบ้าง โรคภัยไข้เจ็บมากบ้างบางคนหนักถึงเป็นอัมพาตก็มี นี่เพราะเหตุการณ์ใจร้ายทางนั้นไม่เคารพในศีลข้อที่หนึ่ง ถ้าเคารพในศีลข้อที่หนึ่งเป็นคนสวยมีอายุยืนนาน มีความสุขโรคภัยไข้เจ็บก็เบียดเบียนน้อยบางทีก็ไม่เบียดเบียนเลย นี่นะครับ เป็นอย่างนี้สำหรับศีลข้อที่สอง ศีลข้อที่สองถ้าเราไม่ลักไม่ขโมยไม่คดไม่โกงกัน ถ้าขโมยไม่มีก็ไม่ต้องมีเรือนจำ ไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่เรือนจำไม่ต้องมีพิพากษาไม่ต้องมีอัยการ ไม่ต้องมีตำรวจไม่ต้องมีผู้ใหญ่บ้านกำนันไม่ต้องมีนายอำเภอไม่ต้องมีผู้ว่าราชการจังหวัดเจ้าหน้าที่ทั้งหมด ทุกคน และงบประมาณในในประเทศที่ต้องเสียภาษีก่อนมันก็ไม่ต้องเสีย เพราะเงินทั้งหลายเหล่านั้นเป็นเงินของเราทั้งนั้นที่เราส่งกันเข้าไป แล้วก็มีจุดหนึ่ง ที่เราจะต้องคิดสมมติว่าไอ้เรื่องงบประมาณแผ่นดินเราไม่ต้องพูดกัน พูดเฉพาะบ้านเราถ้ามีขโมย บ้านเราก็ต้องทำแข็งแรงทำประตูหน้าต่างแข็งแรงมันสิ้นเปลืองเท่าไหร่ กุญแจก็ต้องหากุญแจใส่ใส่แล้วใส่อีกหลายๆดอกบางบางบ้านก็มีดอกเดียวบางบ้านก็มีหลายดอก สมมติว่าประเทศไทยเนี่ยมีบ้านสักสิบล้านหลัง ใช้กุญแจบ้านละหลังหลังละดอก กุญแจสิบล้านดอกนี่ราคาเท่าไหร่ นี่มันก็ต้องสิ้นเปลืองไปมากท่านั้นหากว่าไม่มีการลักไม่มีการขโมยกัน โลกโลกก็จะมีแต่ความสุขคนก็จะมีแต่ความร่ำรวย หามาได้เท่าไรกินใช้แบบสบายๆไม่ต้องโกงไม่ต้องเกรงโจรผู้ร้ายจะจี้จะปล้น ไม่ต้องเกรงภัยอันตรายไม่ต้องกลัวขโมยลักนอนก็เป็นสุขหลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุข นี่ผลของการไม่มีการลักไม่มีการปล้นไม่มีการจี้รักษาศีลข้อที่สอง ถ้าละเมิดศีลข้อที่สอง ชาตินี้ก็ไม่มีความสุข ไปไหนก็มีศัตรูรอบข้างพอเราลักเราขโมยเขาเขาเกลียด ดีไม่ดีก็เข้าเรือนจำไป เป็นคนที่ไม่มีความสบายใจ ตายจากชาตินี้ลงนรกแน่ไปเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน เกิดมาเป็นคนใหม่ไฟไหม้บ้านบ้าง น้ำท่วมให้ของเสียหายบ้างลมพัดบ้านพังเสียบ้าง ถูกขโมยกระโจรปล้นบ้าง ที่เป็นอย่างนี้ขอญาติโยมพุทธบริษัทโปรดทราบว่าเป็นโทษของอทินนาทานในชาติก่อน ความจริงเรื่องนี้พระพุทธเจ้าก็พูดมานานแล้วก็น่าจะเข้าใจ แต่ก็ยังมีคนส่วนใหญ่ไม่ยอมเข้าใจมาถามบ่อยๆก็เลยพูดให้ฟัง และหากว่าข้อสิ่งข้อที่สามกาเมสุมิจฉาจาร การไปละเมิดสิทธิในคนรักของคนอื่นเราก็ต้องคิดดู ถ้าเขาละเมิดสิทธิในคนรักของเราเราจะมีความรู้สึกยังไง เราไม่ชอบใจเราเกลียดเขาล่ะ เราไปทำอย่างนั้นเขาจะรักเราไหมเขาก็เกลียด เราก็กลายเป็นคนมีศัตรู การมีศัตรูในจิตไม่มีความสุขต้องระวังภัยเสมอ ถ้าถ้าคนไม่มีไม่มีคนเจ้าชู้ประเภทนี้ก็ไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่ตามที่ว่ามาแล้วพูดไปก็รำคาญ งบประมาณก็มันจ่ายชาติก็มีความเจริญ ถ้าหากว่าไม่มีคนพูดโกหก ความจริงแค่มุสาวาทตัวเดียวไม่พอนะญาติโยมอย่าลืมเรื่องสิริมา ต้องพูด ความความไม่พูดปดด้วยไม่พูดหยาบด้วย แล้วก็ไม่พูดวาจาให้เขาแตกร้าวกันคือนินทาชาวบ้านด้วยแล้วก็ไม่พูดวาจาที่ไร้ประโยชน์ ถ้าเราไม่พูดอย่างนี้วาจาสี่อย่างไม่มีสำหรับเรา เรามีแต่วาจาตามความเป็นจริงรู้จักเวลาในการพูด มีวาจาอ่อนหวานแทนที่เป็นวาจาจาบ ใช้วาจาเขาละมักสมานมีความรักกันมีความสามัคคีกันแทนที่แยกให้แตกแยกกัน และวาจาใดที่ไม่เป็นประโยชน์เราไม่พูด ทั้งหมดที่กล่าวมาตั้งแต่ศีลข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่เป็นตัวมหาเสน่ห์ ถ้าพูดดีอย่างนี้พระพุทธเจ้าบอกว่ามีเสียงเป็นทิพย์ นั่นหมายความเสียงจะแตกกระเจิดกระเจิงเป็นคทะแตกก็ตามเถอะ แต่คนเขาก็ชอบฟัง เขาบอกพูดจริงพูดเพราะพูดดีเขารักกันพูดแต่วาจาที่มีประโยชน์ ไปที่ไหนก็มีแต่คนรัก เรื่องต่างๆเรื่องร้ายที่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารต้องมาปราบปรามจับกุมมันก็ไม่มี แต่คนพูดดีกันซะหมดก็ไม่ต้องมีเจ้าหน้าที่ เข้ามาควบคุม ไม่ต้องเปลืองงบประมาณไม่มีความลำบาก ไม่มีความทุกข์ นี่ข้อสุดท้ายถ้าเราดื่มสุราเมรัยไอ้สุราเมรัยกินแล้วมันอิ่มหรือเปล่า กินแล้วก็ต้องมากินข้าวใหม่ คนดื่มสุราเนี่ยเขาว่าทานอภัยเถอะ ขอพูดตรงไปตรงมา ก็เรียกว่าคนตั้งใจให้ตัวเองเป็นคนบ้า <coughs> นี่พูดภาษาไทยชัดๆทางนี้เพราะอะไรเพราะ อาการใดๆที่เรามีความละอายอยู่ขณะที่ไม่ดื่มสุราเราไม่ทำแต่พอดื่มสุราเข้าไปแล้วมันทำทุกอย่างอย่างที่ชาวบ้านเขาไม่ทำกัน ก็ทราบทราบอยู่แล้วว่าการดื่มสุราเป็นอย่างสุราเมรัยเป็นยังไง <coughs> โดยเฉพาะอย่างยิ่งพูดกันง่ายๆถ้าเราดื่มสุราวันละสิบบาท เดือนหนึ่งเราต้องจ่ายสตางค์สามร้อยบาท ปีหนึ่ง สามร้อย เรียกว่าสามพันหกร้อยบาทเศษ ปีหนึ่งเกือบจะถือซื้อทองคำได้หนึ่งเส้น ถ้าเงินจำนวนนี้ไปเป็นกับข้าว กินที่บ้านแล้วให้ลูกไปโรงเรียนไม่มีประโยชน์มากกว่าหรือ นี่พูดกันอย่างหลวงตาพูด <coughs> รวมความว่าประโยชน์แห่งการละเมิดศีลไม่มีอะไรดี ซึ่งมีการตรงกันข้ามกับคนที่ไม่ดื่มสุราเมรัยมีแต่คนรักมีแต่คนชอบ มีท่านนายทหารผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ท่านจะเป็นไปทูตทหารที่ออสเตรเลีย จะบอกชื่อเลยนะเวลานี้ท่านก็มีชีวิตอยู่ ท่านเป็นคนไม่ดื่มสุราเมรัย และแถมเล่นการพนันก็ไม่เป็นทั้งผัวทั้งเมียนะ เวลานี้ท่านเป็นนายพลอากาศ เตยทหารอากาศ แล้วก่อนที่จะไปก็มีท่านที่เคยไปเป็นทูตมาก่อนบอกว่าท่านดื่มสุราไม่เป็น เล่นพันเก้นเป็นไพ่ไม่เป็นเนี่ยมันคบกับเขายากพูดเขายากการเข้าสังคมไม่ถนัด จะต้องกินเหล้าเมายา ท่านก็เคยปรารภกับอาตมาอาตมาก็บอกว่าไม่ต้อง เมื่อไม่มีใครเขาคบก็ช่างมันเถอะเราก็ทำงานตามหน้าที่ ท่านก็ทรงตัวของท่านดีไปก็ไม่ดื่มเหล้าไม่เล่นการพนัน แต่แทนที่ฝรั่งจะไม่คบกับฝรั่งคบมากรักมากเป็นคนที่ฝรั่งชอบมาก มีสังคมดีมีเพื่อนชอบพอ เรียกว่าเรารักกันมากผิดปกติถึงถึงก็ออกเขาออกปากว่าทูตมีมาด้วยกันเยอะแล้วไม่ดีเท่าคนนี้เลย กำหนดให้อยู่สามปีท่านต้องต่อไปอีกสองปีเป็นห้าปี ประโยชน์ก็คือลูกชาย สองคนได้ปริญญาทั้งคู่อีกคนหนึ่ง ได้ปริญญาตรีแล้วดูว่าจะไปเรียนปริญญาโทหรือไงก็ไม่ทราบ รวมความได้ปริญญาทั้งคู่อันนี้ถ้าพ่อดีแม่ดีพ่อไม่ดื่มสุราเมรัย เป็นอย่างนี้ตัวท่านก็มีความสบายมีคนชอบมีคนรัก ก็รวมความไม่เปลืองด้วยมีศักดิ์ศรีดีด้วย ถ้าการละเมิดศีลทั้งหมด ย้อนหลังไม่ทีหนึ่ง ขอญาติโยมพุทธบริษัทฟังและจำให้ดีนะ มักจะมาพูดมาถามอยู่เสมอบุญก็ทำกฐินก็ทอดโบสถ์ก็สร้าง บุญอะไรอะไรก็ทำพระไม่ช่วยเลย แต่ความจริงพระท่านช่วยท่านมา สองพันห้าร้อย ปีเศษแล้ว แต่โยมไม่รับความช่วยเหลือของพระนี่พระจะทำยังไง พระเตือนไปวันหนึ่งอย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิต โยมแก้แก้ตัวมันจนนี่ หรือถ้าไม่จนมันเปลืองสตังค์นี่ฉันต้องตกปลาฉันต้องทอดแหต้องยิงนก นี่ก็ในเมื่อโยมฝืนคำสั่งและคำแนะนำของพระพระได้แต่บอกอย่างเดียวบังคับไม่ได้ ไม่มีอำนาจลงโทษฆราวาส ฉะนั้นเมื่อชาติก่อนท่านทำมาอย่างนี้ชาตินี้ก็ต้องรับโทษอย่างน้อยที่สุดหนึ่งป่วยไข้ไม่สบาย ถ้าหนักไปหน่อยก็อายุสั้นพลันตาย ถ้าสิ่งข้อที่สอง หากว่าท่านละเมิดไฟไหม้บ้าน แล้วก็น้ำท่วมบ้านพัง เข้าของเสียหายลมพัดบ้านพังเข้าของเสียหายโจรปล้นโจรจี้ อันนี้ก็เป็นโทษของอทินนาทานอย่าไปโทษใคร เราทำของเรามาเองก็มารับผลกรรมซะหน่อยสิ อย่าทำฟรีกันยังไง แล้วก็สิ่งข้อที่สาม เจ้าชู้เกินไป ไม่มีเขตจำกัดเฉพาะสามีภรรยา เกิดมามีลูกมีเต้ามีคนในปกครองดื้อด้านไม่อยู่ในอาวาส มีความความกลัดกลุ้มใจมีแต่ความลำบากทุกข์ทรมานอยู่เสมอ เพราะเราไม่สำรวมไม่สันโดษ ไม่โลภโมโทสันในกามารมณ์ ไม่โทษใครเขาล่ะ ถ้าพูดไม่ดีพูดปดบ้างพูดหยาบบ้างพูดแยะยุแยงเขาแตกกันบ้าง พูดวาจาเหลวไหลบ้าง เกิดมาชาตินี้พูดจริงพูดดีไม่มีใครอยากฟัง พูดความเป็นจริงไม่มีใครเขาเชื่ออันนี้มันโทษแห่งพูดไม่ดีมาในชาติก่อน แล้วก็ข้อสุดท้ายสุราเมรัย ตกนรกแล้วไม่พอใจศีลห้าข้อ ผิดข้อไหนตกนรกข้อนั้น ทุกข้อ เกิดมาชาตินี้อย่างดีที่สุด ปวดหัวไม่หาย เป็นโรคปวดหัวบ่อยๆนี่โทษสุราบางๆ เรียกว่าสุราบางๆถ้าสุราหนาปานกลางก็เป็นโรคเส้นประสาท ถ้าสุราหนาจัดเต็มอัตราเป็นโรคบ้าเลย นี่โทษของการดื่มสุราเมรัยเป็นอย่างนี้ เท่าที่พูดอย่างนี้นะ เห็นว่าเพื่อนภิกษุสามเณรทุกคนทุกองค์ ที่นั่งฟังอยู่เวลานี้ทุกคนได้มโนมยิทธิแล้ว ท่องเที่ยวสวรรค์ท่องเที่ยวพรหมโลกท่องเที่ยวนรกที่ไหนได้ที่ไหนกันมาแล้ว ผมพูดตามนี้ผมพูดตามที่พระเจ้าทรงตรัส หากว่าท่านไม่มั่นใจตั้งใจไปเลยว่าคนที่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ฆ่าบ้างไม่ฆ่าบ้างเขาตกนรกคุ้มไหนไปดูได้เลย แต่ฆ่าเป็นอาจินตกรรมอย่างแม่บ้านทำปลาฆ่าทุกวันวันละตัวสองตัวเป็นอาจิเป็นอาจินตกรรม อย่างนี้ลงอเวจีมหานรก แล้วไปไหนบ้างก็ติดตามมันก็แล้วกัน อย่างคนที่ลักที่ขโมยเขาก็ดีศีลห้าและเมื่อข้อใดข้อหนึ่งก็ดีไปตามดูได้เลย ไปตามดูได้ที่ผมพูดเนี่ยผมกล้าท้าพวกท่านเพราะท่านสามารถพิสูจน์ได้ รวมความศีลของฆราวาส ของบรรดาญาโยมพุทธบริษัทจงอย่าคิดว่ามันเป็นโทษเล็กน้อย ความจริงทำหน่อยเดียวใหญ่มาก ดูตัวอย่างท่านสิริมา นั่นไม่ได้ละเมิดศีลแต่ละเมิดกรรมบทสิบ ใช้วาจาหยาบ ไปกระทบกระทั่งพระอรหันต์เข้าท่านอาจจะไม่รู้พระอรหันต์ก็ได้ น้ำหมากอันนั้นอาจจะไม่รู้ว่าใครบ้วนก็ได้ เดี๋ยวว่ากล่าวว่าอีหญิงแพทย์สยาคนไหนนะ บ้วนน้ำหมากทำให้เราอองหมากมาเปื้อนผ้าเราเท่านี้ ตายแล้วต้องเป็นโสเภณีกี่ชาติ แต่ในชาติสุดท้ายรู้สึกบุญของท่านก็ดี ฟังเทศน์จากองค์สมเด็จพระจินสีจบเดียวเป็นพระโสดาบัน แล้วก่อนที่เป็นพระโสดาบันก็ต้องย่ำแย่เพราะจากการเป็นโสเภณี นี่แหละบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านและเพื่อนภิกษุสามเณร การบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา อย่าประมาทอย่าทะนงตนว่าดี จำพระบาลีที่พระเจ้าทรงเตือนว่าอัตนาโจทยัตตานัง จงกล่าวโทษโจทย์ความผิดตนเองไว้เสมอ มองดูก่อนจะหลับทบทวนว่าตั้งแต่เช้าตรู่ถึงเวลานี้ เรามีความดีจุดไหนบ้างเราพลาดพลั้งจากความดีจุดไหนบ้าง ตั้งใจว่าวันต่อไปจะไม่ยอมให้พลาดพลั้งอีก แต่ใหม่ๆมันก็จะพลาดไม่ได้แล้วพยายามยับยั้งเรื่อยๆไปในที่สุดอารมณ์ชินมันจะเกิด อารมณ์ชินในศีลานุสติกรรมฐานเรียกว่าผู้ทรงฌานในศีลานุสติกรรมฐาน ทรงศีลจงทั้งเป็นปกติเราก็มีแต่ความสุข แต่ว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทและเพื่อนภิกษุสามเณรที่รัก ศีลานุสติกรรมฐานหรือว่าศีลบารมียังไม่จบเวลาเขาบอกให้พักก็ต้องรอพักแต่เพียงเท่านี้นะ วันพรุ่งนี้แล้วเมื่อไรมีเวลาว่างคุยกันใหม่ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและเพื่อนภิกษุสามเณรที่รักทุกท่านสวัสดี